ที่กำลังช่วยเหลือแรงงานที่ถูกหลอกมา งานนี้ต้องบอกว่าเฉียดฉิวมากจริงๆครับ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดเดียวไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของพวกเขาเหล่านี้จะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ และเรื่องแจ็คพอตที่สุดของค่ำคืนนี้ก็คือ การที่มีกลุ่มชาวประมงครับ ร้องเรียนว่าถูกหน่วยฉลามวาฬทำร้าย กลุ่มนั้นนะครับอยู่ในกลุ่มคนร้ายนี้ด้วยครับ นั่นหมายความว่าหน่วยฉลามวาฬไม่เคยทำงานพลาดครับ แต่ทั้งหมดคือแผนการใส่ร้ายทหารของแก๊งค้ามนุษย์แก๊งนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดจะต้องติดตามกันต่อไปสำหรับตอนนี้มาชมภาพบรรยากาศกันก่อนครับ นี่มา come on มา ครับครับผมเชิญครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือนะครับแรงงาน
ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยบอกเบาะแสคนร้ายให้
โชคดีมากกว่าค่ะ ที่ฉันบังเอิญได้ยินเขาคุยกัน
ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ถ้ามีประชาชนคอยเป็นหูเป็นตาให้ ทหารอย่างเราก็ทำงานง่ายขึ้น
เออ ดูไลฟ์ย้อนหลังแล้วนะครับคุณหนึ่ง คุณพูดได้เท่มากเลยครับ ใช่ไหมพวกเรา ใช่ใช่ครับ ใช่
ไม่เท่าพวกคุณหรอกครับ นี่ขนาดพวกคุณโดนใส่ร้ายนะครับ ยังแก้เกมแล้วก็จับพวกมันได้อีกอ่ะ โอ้โห
เพราะพวกคุณล่ะครับ ที่เตือนเรา
ไม่ใช่มั้งคะ ฉันรู้สึกว่าพวกคุณจัดการทุกอย่างได้เร็วมาก เหมือนกับเตรียมการไว้อยู่แล้ว
พี่สารภาพกับน้องแพรวก็ได้ครับ พวกเราไม่ได้ถูกพักงานจริงๆหรอกครับ
อ้าว อะไรนะคะ
พวกเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำบางอย่างนะครับ ก็เลยซ้อนแผนแกล้งทำเป็นถูกพักงาน
โอ้โห นี่เนียนจริงๆเลยนะครับเนี่ยร้ายกาจมากอ่ะ
นอกจากเป็นทหารแล้วยังมีเล่นละครกันด้วยเหรอคะ
ไม่เห็นขำเลย จะหลอกคนร้ายก็หลอกไปสิคะ ทำไมต้องปิดบังฉันด้วย ฉันก็หลงเป็นห่วงแทบตาย
น้องแพรเป็นห่วงพี่จริงเหรอครับ
เอาตามสิครับพี่ตาม จังหวะนี้ตามแล้ว เอาเลยครับ
เขินจนคล้ำเลยดูสิ
เกี่ยวกันไหม
เอาก็ช่วงนี้มันตากแดดเยอะ
พี่ดีใจนะครับ ที่น้องแพรเป็นห่วงพี่
ไม่ใช่ดีใจที่หลอกฉันได้หรอคะ
น้องแพรวครับ ที่พี่บอกความจริงน้องแพรวไม่ได้เพราะว่างานของพี่ต้องเป็นความลับนะครับ พี่ชอบเวลาที่น้องแพรวบอกความรู้สึกกับพี่ตรงๆแบบนี้ ถึงจะเป็นความรู้สึกโกรธก็เถอะ น้องแพรเป็นคนปากแข็งมากรู้ตัวไหมครับ บางทีพี่ก็เดาไม่ออก
เดาไม่ออกก็ไม่ต้องเดาไงคะ
ถึงเดาออกพี่ก็อยากให้เฉลยอยู่ดี เพราะว่าความรู้สึกบางอย่าง มันต้องได้ยินชัดๆถึงจะชื่นใจ
คุณพูดอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย แล้วเรื่องแก๊งค้ามนุษย์นี่ยังไงต่อคะ กลุ่มที่คุณจับได้ใช่กลุ่มที่เราเคยเจอหรือเปล่า
ทำไมเปลี่ยนเรื่องซะแล้วล่ะครับ
นี่ ฉันจริงจังนะคุณ
ยังต้องสอบสวนต่อครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พี่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่ให้ได้
เมื่อคืนคุณช่วยไว้ได้หลายคนมากเลยนะคะ และพวกเขาก็โชคดีมากด้วย ฉันหวังว่าสักวันพัดจะโชคดีแบบนี้บ้าง